เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราช สาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู 11 ถึง 12 ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก การประชุมผู้บริหารงานเทศบาลและหัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครนครสวรรค์ วันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารงานเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครนครสวรรค์ครั้งที่ 12/2568 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการบริหารงานของเทศบาล และแนวการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเทศบาลตามนโยบายของนายกเทศมนตรีณห้องประชุม3/1เทศบาลนครนครสวรรค์